สวัสดีครับ นี่คือรูปภาพบรรยากาศผูกแขนผู้ซอยพี่โจนะครับผม กับผู้ใหญ่บ้าน บ้านศรีวิไลนะครับผม ผู้นำบ้านศรีวิไลนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ อันนี้ก็สิเป็นพี่น้วยครับผม พี่น้วยก็เป็นผู้ปรุงอาหารนะครับผม คือเฮ็ดคอหมูย่างนะครับผม หมูอบครับผม นี่ก็สิเป็นบรรยากาศแม่บ้านครับผม บ้านพี่โจนะครับผม หลากหลายหลายคนครับ นี่คือการย่างครับผม อันนี้พี่สมัยครับผม เอาเนื้อสุกแล้วไปให้ย่างนะครับผม อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่าพี่โจนะครับผม เพิ่นก็เฮ็ดฝ้ายผูกแขนครับผม ต้อนรับ เอิ้นขวัญพี่โจนะครับผม แต่ว่ายินดีกับพี่โจนะครับผม ผู้ซอยผู้โจครับผม อันนี้เป็นน้าน้อยร้อยไร่ครับผม นี่ก็ผู้ซอยคนที่สองครับผม นี่ก็ผู้ซอยพี่โจครับผม ครับ ผูกแขนบรรยากาศครับผม หลายๆ คนหลายๆ ท่านครับผม เข้าไปร่วมยินดีนำครับผม เอิ้นขวัญผูกแขน เอิ้นขวัญนะครับผม ยินดีครับ ผู้ซอยพี่โจนะครับผม นี่ก็น้องวายครับผม เป็นหลานพี่โจครับ เพิ่นมาเก็บค่ามุ้งครับพี่น้อง ผู้ใดเซ็นค่ามุ้งก็แม่นลาวเนี่ยนะครับผม นำบ้านนำซองครับผม รับชมบรรยากาศในงานผูกแขนผู้ซอยพี่โจนะครับผม นี่ก็เป็นพ่อเฒ่าผู้ซอยพี่โจนะครับผม เพิ่นก็มาเล่นนำลูกนำเต้านะครับผม มาฟังจากปากพ่อเฒ่า
เป็นผู้ซอยมีความรู้สึกจั่งใดพ่อ
โอ้ย ดีใจแล้วเนาะ
โอ้ย ใครอยู่ซั่น
ก็ยังหา ก็ยังหา หากัน
เออ โอ้ย ฟังสิล่ะพ่อ โอ้ย
ตัดมาบรรยากาศอบคอหมูย่างนะครับผม สำเร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ย กรอบกรอบเลยครับพี่น้อง ยอมรับว่าเฮ็ดแซ่บอีหลีครับผม ไปอบใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับ สูตรนี้ลองเบิ่งนะครับผม นี่ก็เป็นแม่บ้านพี่โจนะครับผม เพิ่นก็เอาอาหารการกินมาให้ทางผู้ดำเนินงานของกลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดนะครับผม ขอขอบคุณเจ้าภาพเลยนะครับผม นี่ก็เจ้าบ่าวครับผม มายินดีกับอ้ายชายนำครับผม หลายๆ ท่านครับ เวลาช่วงนี้นะครับผม ผู้ซอยโจครับผม เมื่อติดธุระครับผม ก็มีแต่แขกมาไทมาครับ มานั่งกินอยู่บ้านครับพี่น้องเอ้ย
เออ ส่งงานพี่โจก่อน ส่งงานพี่โจเด้อ เบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ ทีมงานมาเด้อนี่พี่โจ เจ้าเนี่ยละอ้าย นี่ละ
ฝ่ายแม่ครัวนะครับผม เฮ็ดอาหารการกินก็คือลาบเป็ดนะครับผม สำเร็จแล้วครับผม ก็เอามากินนะครับผมพี่น้อง ขอขอบคุณฝ่ายแม่ครัวด้วยนะครับผม
เด้อ พี่นางเอ้ย เบิ่งเด้อ อย่าว่านั่นสิเด้อ กินข้าวกินน้ำแล้วเด้อ เออ นี่ครับ ไอ้ไส้ข่อยกินข้าวกินน้ำแล้ว อย่าบอกแต่ว่ามากินแต่อันน้ำปานะหลาย เออ
พี่วันว่ามานะครับพี่น้อง กินเหล้าคนรู้ใจ 10 จอก 20 จอกก็ไม่เมา ว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ในช่วงนี้ก็กินข้าวกินน้ำครับผม รอผู้ซอยโจกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ของผู้นำชุมชนบ้านศรีวิไลนะครับผม รอเพิ่นมาทำธุระกิจของเพิ่นเนาะครับผม ก็นั่งกินข้าวกินน้ำรอนี่นะครับผม ตัดมาบรรยากาศนะครับผม ผู้ซอยโจเพิ่นก็มาแล้วครับผม นี่ก็เป็นแม่เฒ่าครับผม เพิ่นเตรียมฝ้ายผูกแขนครับผม ให้ไว้ถ้าผูกแขนต้อนรับผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีวิไลนะครับผม
เออ ครับ บรรยากาศครับผม ผูกแขนครับ
เอาแม่ผูก แม่ผูก แม่
เอาแม่ไอ้ผูกไง
มานำกันตัว
เอาผู้หลักผู้ใหญ่ผูกก่อน เอาเสียเจ๊กับนั่นลือก่อน
เอาก็ให้ลูกพี่เพิ่นนำ
เออ
เออ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นำทีม
มา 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 เดี๋ยวเขาเรียกอะไรมา มา
ค่อยตามเพิ่นไปเพิ่นให้
มาพี่เนี่ย มานั่งพี่
มันออกมาเนาะ อย่าไปไกลนะเพิ่นเจ้า แต่ว่าพี่แม่ก็ตะกี้แม่ เจ้าสิเป็นอีหยัง เจ้าอยู่หมู่สอง
แม่เก่า
บ่ เราอยากเพิ่นบ่ได้เข้ากล้องนะ อยู่ข้างหลังอีก
เดี๋ยวนะครับเด้อ เออ เอาเลยครับ เอาเลย
ถูกไหม ถูกไหม เอ้ย ไอ้ที่เอาไป ไปนี่แหละ ไปยังกับไปนี่แหละ
ผู้ใส่เสื้อสีน้ำเงินครับผม น่ะคือผู้ใหญ่บ้าน ชื่อเราชื่อผู้ใหญ่บ้านสิทธิ์นะครับผม ผู้ใหญ่บ้านใหม่ครับผม บ้านศรีวิไลครับ
มาพี่ มา มา มาพันฝ้ายมาเจ้า มาพันฝ้ายผูกเพิ่นตัว ไม่ใช่เอาเส้นน้อยๆ มัน
ผู้ผูกแขนก่อนหมู่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผม ก็เป็นเสี่ยเจครับผม
ใหญ่แล้วพันแล้ว
นี่แหละครับ เสี่ยเจผูกแขนนี่ครับผม คือผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านศรีวิไลหล่อเลยครับพี่น้อง อายุเราก็อยู่ 52 53 แล้วครับพี่น้อง
เอาได้ทุกคนแล้วบัดนี้
นี่ก็เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับผม ขึ้นบ้านใหม่ครับผม หรือรับตำแหน่งครับผม หลายๆ อย่างครับผม สู่ขวัญบ้านใหม่ครับผม ก็มีการผูกแขนจั่งซี้นะครับพี่น้อง ไปเมืองนอกเมืองนาครับผม ไปรับตำแหน่งหลายๆ อย่างครับ เสื้อเหลืองๆ ที่เสี่ยเจผูกแขนนะครับผม ก็สิเป็นผู้ซอยนะครับผม ผู้ซอยบ้านศรีวิไลนะครับผม ผู้นี้ก็ได้